สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ เปิดฉากมาวันนี้ครับเห็นแวบๆมาแต่ไกลแล้วนะท่านผู้ชมนะเรือเอียงเข้าซ้ายไปเลยนะครับผม ผมนะตามเรือหนักนะครับมาประมาณสองวัน แล้วก็พัดพัดพัดภาคพัดหลงนะไม่เจอนะครับส่วนวันนี้มาเนี่ยที่เห็นมาแวบๆนะเข้าซ้ายมาแล้วนะส่วนเรือที่จอดอยู่ทางนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นเรือที่ ไม่ได้มีภารกิจนะช่วงนี้ผมสังเกตสังเกตเห็นนะครับแล้วก็ถามจากพี่ๆที่เดินเรือนะครับ ได้คำตอบมาว่าเรือหนักมากันตอนเย็นนะท่านผู้ชมบางชุดนี่มา เข้ามาถึงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนประมาณห้าโมงนะห้าโมงเย็นนะครับแล้วกว่าจะมาจับพวงกันกว่าจะมาจัดขบวนอยู่ตรงตรงเนี้ยช่วงเนี้ยประมาณสักหกโมงกว่าแล้ว แล้วก็จะผ่านตรงโค้งก็ตอนประมาณสัก เกือบทุ่มหนึ่งนะท่านผู้ชมนะหกโมงกว่าทุ่มหนึ่งจึงทำให้ คาดเคลื่อนไม่ได้พบเจอกันหลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจึงนำข่าวสารมาบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าช่วงนี้ยังตามหาเรือหนักให้อยู่นะครับเรือที่ทวนน้ำก็กำลังเล็งกันอยู่แต่ถ้าเป็นเรือหนักที่ตามน้ำมานะครับขาลงขาลงมาจากนครหลวงผมก็ยังติดตามให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องครับขอเพียงแต่ให้ผมเจอเถอะที่เป็นเรือหนักเดี๋ยวถ่ายมาให้ชมกันแน่นอน ผมเลยนำมาแจ้งเป็นข่าวสารบอกท่านผู้ชมให้รับทราบกันพร้อมๆกันนะครับว่ายังติดตามให้อยู่ครับ และภาพที่เห็นตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเริ่มจะออกมาแล้วผมดูแล้วน่าจะเป็นเรือเบานะอาจจะล่องลงมาจากทางแถวปากน้ำเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นเรือเบาที่ล่องมาจากปากน้ำนะหรือว่าตีเรือเปล่าๆมาจากศรีราชานู่นเลยก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วขึ้นไปเอาของนะครับแต่ไม่รู้ว่าวันเนี้ยเขาจะเลี้ยวไปทางจุดไหนนะ ผมเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เก็บรายละเอียดตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปตั้งกล้อง อยู่ที่ตรงจุดทำการนะรอดูว่าพี่เขาจะเลี้ยวมาแบบไหนนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งวันนี้ผมเพิ่งไปที่ตรง ปากน้ำนะปากน้ำพอดีเมื่อวานนะครับอ่านคอมเมนต์เจอนะครับของท่านผู้ชมท่านหนึ่ง ท่านอยู่เมืองนอก แล้วก็เห็นภาพของคลิปวิดีโอคลิปที่แล้วนะครับอยู่ตรงช่วงแถวพระประแดงแถวปากน้ำแล้วท่านผู้ชมก็บอกว่าคิดถึงบ้านนะวันนี้จำให้ผมเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศตรงนั้นมาให้ได้รับชมนะแต่ตอนนี้ได้ยินเสียงกระหึ่มมาแล้วนะเรือวิ่งฉิวมาเลยนะท่านผู้ชมเบื้องหน้านะนกเนื้อกระจายแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ อันเนื่องมาจากน่าจะเป็นการลากเรือเบามานะครับ อ้าว อ้าวท่านผู้ชมครับ วันนี้ผิดแผนแล้วครับ ผมตั้งกล้องอยู่ทางฝั่งขวามือนะ ทางแม่น้ำป่าสักนะพี่เขาเลี้ยวฉีกไปทางซ้ายนะนั่น ไปแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอันนี้ผิดฝั่งแล้วครับ งามละ มาผิดที่ละท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมเอาเอาเป็นแบบนี้ไปก่อนนะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเขาเรือเขาเลี้ยวซ้ายไปแล้วมุ่งหน้า มุ่งตรงไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับล่องขึ้นไปแถวทางอ่าอ่างทองป่าโมกประมาณนี้นะน่าจะไปเอาวัตถุดิบน่าจะเป็นทรายหรือดินหรือหินอะไรประมาณนี้นะครับอยู่ช่วงนั้นระยะทางถ้ามาจากปากน้ำนะครับแล้วก็ล่องขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะประมาณสักสามสิบห้าชั่วโมงสี่สิบชั่วโมงนะครับและจะเดินทางไปถึงที่ตรงอ่างทอง วันนี้ผิดฝั่งครับท่านผู้ชมเอา เอาแล้ว ผิดฝั่งครับ โอ้แต่เรือสวยนะท่านผู้ชมเรือที่เป็นตรงท้ายก็สวยนะลำใหญ่เลยนะครับ นี่ครับแบบนี้นะ เอาเราวันนี้เอาแบบนี้ไปให้ชมกันพังๆไปก่อนนะ ให้มันหายคิดถึงกันก่อนมาส่งข่าวส่งข่าวครับแล้วก็มาผิดที่ด้วยดูครับท่านผู้ชมเลี้ยวไปโอ้โหสวยจังนะ นี่ครับเดี๋ยวขอซูมเข้าไปนะ นี่เลี้ยวมาตรงนี้สวยนะท่านผู้ชมครับผมว่าสวยสวยเลยทีเดียว เข้าโค้งทีเดียวนะท่านผู้ชมครับลากเรือโป๊ะมาสี่ลำของเรือโป๊ะ ตามที่เขากำหนดไว้นะครับว่าการเดินทางแต่ละครั้ง สี่ลำของเรือโป๊ะจับมาเป็นหนึ่งขบวน ก็ได้มาเป็นชุดนี้ครับและเรือส่งท้ายโอ้ค่อนข้างจะ พลามลัง เหลือรับประทานเลย อ่า วันนี้ครับเอาเท่านี้เท่านี้นะท่านผู้ชมผิดฝั่งครับ ผิดฝั่งมาผิดที่นะมันเลยเป็นเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็สวยดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้นะที่ทำให้ผมเจอกับ เอฟ ซี ตัวน้อยๆด้วยนะครับน่ารักน่ารักนะน้องเขาน่ารักดีนะครับ กราบสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครอบครัวด้วยนะ ตอนกลับไม่ได้ทักทายกันนะครับน้องเขาปล่อยให้ผมถ่ายวิดีโอต่อนะชุดนี้ต่อนะครับนกนกกระเทือนกันหมดแล้ว อ่ะครับท่านผู้ชม เข้าสนิทเต็มร่องน้ำไปแล้วนะแม่น้ำเจ้าพระยา อย่างเต็มตัวแล้วดูควันท่วมๆเลยตรงท้าย วันนี้ วันนี้ผิดฝั่งผิดฟอร์มจริงๆนะนี่โอ้โหอายม้วนตัวเลยเรา เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บภารกิจเราเก็บกล้องแล้วท่านผู้ชม วันนี้ไม่น่าจะได้พบเรือใหญ่ละเรือหนักแล้วนะครับอาจจะเป็นช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวรออีกทีนึงนะรอข่าวข่าวอีกทีนึงไม่แน่ใจว่าจะเจอกันหรือไม่นะครับยังไงผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับวันนี้ กราบสวัสดีครับ นี่ทิ้งท้ายทิ้งท้ายก่อนทิ้งท้ายกับ กับส่งท้ายแบบนี้นะสวยๆนะท่านผู้ชมครับโอเคครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับผมวันนี้สวัสดีครับ